ตรวจสอบสถานการณ์ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับที่นั่นมีการล็อกดาวน์ชุมชนอิสลามแม่สอด ห้า วัน หลังจากที่พบการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่มใหม่ครับเจ้าหน้าที่ตั้งเป้าที่จะเร่งคัดกรองกลุ่มเสี่ยง ห้าร้อย ตัวอย่าง ติดตามจากคุณปัดเสรีรักษ์รายงานสดมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับเชิญครับ
ครับคุณอนุชาคุณจิรัชตาครับวันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่ทำการล็อกดาวน์พื้นที่ชุมชนอิสลามบางส่วนในอำเภอแม่สอดของจังหวัดตากนะครับนี่เองก็เป็นมาตรการเชิงรุกนะครับในการคัดกรองผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนรวมถึงป้องกันไม่ให้ออกนอกพื้นที่นะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับพบว่ามีคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนติดเชื้อโควิดหลายรายครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารตำรวจและอสมในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกำลังเฝ้าระวังบุคคลในชุมชนอิสลามในการเข้าออกชุมชนนะครับหลังมีคำสั่งปิดพื้นที่บางส่วนตั้งแต่วันที่แปดมีนาคมถึงสิบสองมีนาคมเป็นเวลาห้าวันนะครับ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ทีมตรวจโควิดเชิงรุกได้ตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนเจ็ดคนซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับเป็นผู้นำการละหมาดชาวเมียนมาภายในชุมชนอิสลามได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รวมอยู่ด้วยหนึ่งคนนะครับ ซึ่งผู้ป่วยทั้งหมดได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่ตึกผู้ป่วยโควิดโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ นอกจากนี้ยังมีการเร่งนำตัวกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำอีกจำนวนหลายสิบคนที่สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มครอบครัวผู้ป่วยกลุ่มนี้นำไปกักตัวเพื่อรอดูอาการ ภายในพื้นที่กักตัวของรัฐเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ ล่าสุดทีมแพทย์ชุดตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกจากโรงพยาบาลแม่สอดและฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันลงพื้นที่ล็อกดาวน์ท้ายชุมชนอิสลามเพื่อทำการตรวจสารคัดหลั่งทั้งคนไทยและต่างชาติกลุ่มเสี่ยงกว่าสามร้อยตัวอย่างครับ โดยบริเวณที่ถูกล็อกดาวน์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นแรงงานชาวเมียนมาและบังคลาเทศนะครับที่อาศัยอยู่รวมกันแบบครอบครัวและบางรายอยู่อาศัยในบ้านพักอย่างแออัดครับ โดยเมื่อวานนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเรียบร้อยในพื้นที่นะครับและระบุว่าสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดทำให้ต้องปิดชุมชนเพื่อคัดกรองผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นเวลาห้าวันเพื่อให้ค้นหาให้ครอบคลุมมากขึ้นครับไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปยังที่อื่นถ้าพบก็จะได้ทำการรักษาให้หายขาดนะครับเพื่อความสบายใจและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่สอดครับ
เพื่อที่จะตรวจเชื้อคนในชุมชนทั้งหมดนะครับ ซึ่งคาดว่าจะมีคนประมาณสักสามร้อยคน หลังจากตรวจเชื้อแล้วเนี่ยก็จะได้วางแผนต่อไปครับว่าชุมชนนี้เนี่ย ถ้าตรวจแล้วไม่มีเชื้อเลยนะครับ ก็จะเปิดคลายคลาย คลายล็อกได้นะครับ แต่ถ้าตรวจแล้วเจอเชื้อไม่มาก เราก็นำคนที่ติดเชื้อไปเข้าโรงพยาบาลคนที่เกี่ยวข้องก็นำไปกักตัวได้ แต่ถ้ามีติดเชื้อจำนวนมาก ชุมชนนี้อาจจะต้องปิด ตัวเป็นสถานที่กักตัวภายในชุมชนต่อไปนะครับ
ขณะที่ข้อมูลจากโรงพยาบาลแม่สอดวันที่ แปด มีนาคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน เก้า คนครับ ซึ่งเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย แปด คน และตรวจสุขภาพแรงงาน หนึ่ง คนนะครับ โดยรักษาหายแล้ว หนึ่ง คน ทำให้ขณะนี้นะครับ มีผู้ติดเชื้อกำลังรักษาตัวอยู่ สี่สิบห้า คน โดยทั้งหมดนะครับ อาการเล็กน้อยครับ ครับ นอกจากชาวบ้านที่นี่นะครับ ต้องป้องกันตัวเองจากปัญหาการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ ปัญหาฝุ่นควันก็เป็นหนึ่งสิ่งนะครับ ที่ชาวบ้านที่นี่ก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวดเช่นกัน เนื่องจากวันนี้นะครับ คุณภาพอากาศของที่นี่นะครับ อยู่ในระดับสีแดง ส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ คุณอนุชา คุณจิรชตาครับ
คุณปัดนะครับ
ค่ะ